สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะ ฟุกเชื่อว่าเป็น EP ที่เพื่อนๆหลายๆคนนะคะ รอติดตามกันอยู่แน่นอน เพราะว่า EP นี้นะ ฟุกจะมาอัปเดตน้องบุตรนะคะ แล้วก็น้องเสน่ห์จันทร์ป่าด่างที่ฟุกสะสมเข้ามานะคะ ว่าตั้งแต่ประมาณช่วงเดือนพฤษภานะ ที่ฟุกเริ่มเข้ามาในวงการเสน่ห์จันทร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบุษราคัมหรือเสน่ห์จันทร์ป่าด่างเนาะ นะ มาดูพัฒนาการกันค่ะว่าน้องๆแต่ละต้นเป็นอย่างไรกันบ้าง เอาล่ะ ฟุกขอนำเสนอลูกสาวสุดที่รักของฟุกก่อนเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้เขาเป็นแม่แล้วนะ มาดูกันค่ะ นะคะ นี่ก็คือเป็นน้องเสน่ห์จันทร์ ดำด่างชมพูนะ ที่ฟุกรับมาน้องเป็นไม้หน่อนะคะ แต่ว่าตอนนั้นน้องก็เป็นแบบหน่อเล็กๆมากๆเลยนะ อันนี้รับมาจากพี่พัฒนะคะ เพจ วันสบายไม้ด่างค่ะ ซึ่งพี่พัฒก็ ดูแลน้องเขานะคะ จนโต นะคะ แล้วก็ฟุกก็ไปรับมาเนาะ ตอนนี้น้องอ่ะ คือ เปิดด่างขึ้นมาสวยนะคะ จริงๆน้องก็เป็นไม้ที่ด่างทุกใบอะนะคะ แต่ว่า บางใบน้องเขาอาจจะด่างน้อย ซึ่งฟุกคิดว่าฟุกชอบนะ การที่เขาด่างน้อยน้องก็จะแบบ โตเร็ว แล้วน้องก็จะมาเปิดด่างสวยตอนที่เขาโตนะคะ สังเกตว่าใบหลังๆของเขานี่คือแบบ ชมพู เยอะละเนี่ยค่ะ และที่สำคัญ ดำด่างน้องเขาให้ลูกไวมาก ซึ่งตอนนี้ลูกของเขาด่างทุก หน่อ และตอนแรกคิดว่าได้แฝด2 แต่จริงๆน้องคือแฝด3ค่ะ หน่อที่1 หน่อที่2กำลังกลางค่ะ หน่อที่3ก็กำลังกลาง ซึ่งน้องก็แบบติดด่างในใบแรกทุกหน่อเลยอะปลื้มปริ่มมาก คุณแม่ยิ้มกว้างมากเลยนะคะ ตั้งแต่ฟุกแบบย้ายน้องเขานะ ลงกระถางปากกว้างอันเนี้ย ฟุกก็รู้สึกว่าเหมือนน้องเขาชอบนะ น้องเขาก็แทงหน่อเลยอะแล้วก็แบบ ให้ใบใหม่ที่สวย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งต้นที่ฟุกแบบ ชอบ แล้วก็ขึ้นแท่นลูกรักมากๆนะคะ ถัดมาเนาะ เป็นน้องมิ้นด่างนะคะ อันนี้ก็รับจากพี่พัดเช่นกัน ไปรับมาพร้อมกันเลยกับน้องดำด่างนะ น้องต้นนี้นะคะ ที่ยอดเขาย่อลงไปใช่ไหมคะ แล้วฟุกก็เปลี่ยนดินไปใน EP ก่อนเนาะ ก็รู้สึกว่าใบใหม่ที่น้องเขากางขึ้นมาเนี่ย ด่าง แล้วก็โอเค หมายถึงไซส์นะคะ ตอนนี้ยังกางไม่สุดเนาะ ก็ใหญ่ประมาณใบก่อนหน้าแล้วนะคะ ที่เปิดเขียว ฟุกก็เลยคิดว่าโอเค การแก้ปัญหาดินของฟุกนะ น่าจะได้ผลนะคะแต่ยังไงก็ตามยังไม่ขอ confirm เนาะขอดูอีกสัก1เดือน ให้น้องกางอีกสัก 3-4 ใบนะคะ เพื่อจะได้เห็นว่าเฮ้ยพัฒนาการของน้องเขาดีขึ้นจริงๆ แต่ว่าโอเค ใบที่เปิดหลังจากที่ฟุกเปลี่ยนดินเนี่ย เหมือนกับกลับมาเข้าฟอร์มละนะคะ เนี่ยค่ะ ด่างนะคะ มีด่างทั้งใบเลย ค่ะ ฟุกก็ดึงใบล่างๆทิ้งไปเนาะ จากที่เขาแบบเหี่ยวๆแล้วก็ทิ้งใบไป ฟุกก็เอาสแฟกนัมมอสมาคลุมๆนะคะ เผื่อเขาจะให้ลูกให้หลานฟุกนะ <laughs> ค่ะ ถัดมาก็ขาดไม่ได้เลยก็คือ น้องบุษราคัม เหลืองเลมอนนะคะ ซึ่ง อยากจะมาโชว์น้องที่เป็นน้องรู้สึกท้องของฟุกจำได้ไหมคะ ที่เดิมทีนะคะ น้องเขาเป็น ชินตาใช่ไหม ชินตาที่มี3ตาแล้วฟุกก็แยก ซึ่งเขาชะงักอยู่นานมากนะคะ แต่ดูตอนนี้ค่ะทุกคน เขาคือน้องคนนี้ค่ะ ต้นใหญ่มาก โตไวมากนะคะ อันนี้อยู่ในช่วงที่ฟุกปรับเขาออกมานอกอบเนาะ ตลอดเวลาที่ผ่านมาฟุกก็อยู่เขาอยู่ในอบมาตลอดนะคะ ดูนะคะ น้องเขาด่างทุกใบ นะคะ แล้วตอนเอาออกจากอบนี่คือฟุกตกใจมากค่ะ ดูรากเขานะคะ ทั้งๆที่ฟุกเพิ่งเปลี่ยนกระถางเขาเข้ามาในกระถางนี้นะคะ น้องเขาแบบ โตไวมากเลยนะคะ เมื่อเทียบกับ พี่ๆของเขานะคะ เดี๋ยวฟุกจะยกมาให้ดู นี่ พี่ๆของเขาคือ น้องสองต้นนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็น3สีพี่น้องจาก ชิ้นตาเดียวกันนะคะ แต่เป็น3ตาแล้วฟุกแยกนะคะ ตอนนี้ต้นน้องนั้นโต จะโตกว่าต้นพี่แล้วนะคะ เนื่องจากต้นพี่นี่ก็ค่อนข้างด่างเยอะนะ ด่างทุกใบ ไม่เคยหลุดเลยทั้ง3ต้นนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความชื่นใจของฟุกนะคะ ที่เฝ้าประคบประหงมน้องมาแล้วน้องเติบโตสมวัยเนาะ ซึ่งน้องชะงักไปนานมากนะคะ ตอนที่ฟุกแบ่งชิ้นตา น้องมีอยู่ใบเดียวอ่ะ เป็นเดือนนะคะ กว่าจะยอมฟื้นตัวแล้วก็แทง ใบใหม่ จนตอนนี้แบบโตแบบพุ่งพุ่งพุ่งแซงพี่ๆไปหมดแล้วนะคะ ฟุกก็ตกใจอยู่นะคะเนี่ย ถัดมานะคะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือบุตรฟูมินนะคะ ที่ฟุกซื้อเป็นชิ้นตามานะ อันนี้นะคะ ฟุกก็ปรับน้องออกจากอบเช่นกัน ฟุกก็เลยเอาสแฟกนัมมอสนะคะ มาคุมโคนต้นเขาไว้นะคะ เพื่อรักษาความชื้นนะคะ สังเกตว่ายอดใหม่ๆของเขานะคะ ใบมีลักษณะเล็กลงนะ ก็ไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรเหมือนกัน ฟุกเลยลองปรับน้องเขาออกมาอากาศปกติดูทรงนะคะ ว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ ถ้าเกิดน้องเขาไม่ดีขึ้นเนี่ย เดี๋ยวก็คงจะต้องมีการรื้อวัสดุปลูกกันดูค่ะ ถัดมานะคะเป็นบุตรมิ้นด่างสายลุ้นของฟุกต้นนี้นะคะ ตอนนี้ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะคะ ยังคงเขียวเหนียวซับนะคะ เขียวเหนียวซับทุกใบแล้วแต่น้องก็จะโตไวมากเนาะดูสิใบใหญ่ไต่ระดับกันยังดูสิคะ ไต่ระดับกันมาอย่างรุนแรงเลยนะคะโตไวพึบพับนะคะ ถ้าน้องอารมณ์ดีอาจจะเปิดมิ้นด่างขึ้นมาให้แม่เชยชมบ้างอะนะลูกนะ ตอนนี้ก็เขียวเหนียวซับให้แม่ไปก่อนนะลูก ต้นถัดมานะคะ ก็คือน้องนำโชคนั่นเองนะคะ น้องต้นนี้นะคะ ฟุกเล่นเกมได้มาจากกิจกรรมของพี่พิมพ์เพจไม้ด่างบายพิมพ์นะคะ อันนี้ก็ยังคงด่าง อย่างต่อเนื่องทุกใบเลยนะคะ ยังไม่มีหลุดสักใบเหมือนกันนะ พอฟุกเอามาตั้งคู่กับ พี่น้องนะคะ อันนี้พี่โตกับพี่กลางนะคะ ของชินตานี่คือแบบเวลามองเราก็แบบงดงามแล้วตอนนี้ก็จะแบบมีน้องเล็กมาตั้งคู่อีกนะ เดี๋ยวฟุกก็ต้องเปลี่ยนกระถางน้องเล็กด้วย ถัดมานะคะ เป็น น้องประกายดาวนะคะ เป็นไม้ที่แบบว่าคนที่เลี้ยงอยู่ในวงการเสน่ห์จันทร์หรือบุตรเนี่ยต้องมีสักต้นแหละฟุกว่านะ ต้นนี้ก็เหมือนน้องแบบแรกๆเหมือนน้องชะงักชะงักไปนะคะ ตอนนี้น้องก็เริ่มเปิดใบใหญ่ขึ้นนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าโอเค เราดูทรงนะคะ น้องอาจจะเริ่มปรับกับสภาพอากาศที่ฟุกมีอยู่ได้แล้วนะคะ และเป็นอีกต้นนะคะ ต้นนี้ที่ฟุกรักนะ เป็นลูกรักเลย จริงๆก็ลูกรักทุกต้นนะ <laughs> ตั้งแต่ไล่มานี่รักทุกต้นเลยนะ ต้นนี้นะคะก็คือ บุษราคัมด่างมาเบิลนะคะ ตอนนี้ฟุกปรับน้องออกจากนอกอบนะ จะเห็นได้ว่าถุงยังคากระถางอยู่เลยนะคะเนี่ย เผื่อใบเขาแฟบจะได้คุมทันนะ เพราะว่าค่อนข้างหนักนะคะ เป็นกระถางใหญ่นะ ฟุกรับมาจากพี่วิโรจน์นะคะ ซึ่งตอนนี้อย่างที่เคยอัพคลิปว่าตอนนั้นเขายอดย่อใช่ไหมคะ แล้วฟุกรื้อกระถางแล้วก็เจอว่า เขาให้หน่อนะคะ ตอนนี้หน่อของน้องนั้น ก็4ใบแล้วนะคะ เป็น full marble ทั้ง4ใบนะ ฟุกก็อีกสักพักนะ สัก6ใบอะฟุกก็จะฟันธงแล้วว่าเขาเป็น full marble แน่ๆนะคะ ส่วนต้นแม่เองนะ ก็มีเปิดสลับเขียวนะคะ นี่ มีเปิดสลับเขียว แต่ฟุกก็ไม่ซีนะ เพราะว่าจากที่ฟุกดูต้นแม่ๆของเขานะคะ ที่เป็นต้นแม่พันธุ์ของพี่วิโรจน์เนี่ย น้องก็คือจะออกแนวเปิดสลับนะคะ ซึ่งฟุกว่าดีนะ เขาจะได้แข็งแรงแล้วก็โตไวนะคะ จะดูใบแบบตกๆหน่อย เพราะว่าฟุกเอาเพิ่งปรับน้องเขาออกมานอกอบนะคะ กำลังดูทรงว่าเฮ้ยถ้าเขาเหี่ยวเนี่ยฟุกต้องรีบคลุม แต่ฟุกว่าน้องจะน่าจะไหว เพราะว่าน้องแบบ เริ่มโตแล้ว แล้วก็ ใบเยอะนะคะ มาต่อกันค่ะ อันนี้เป็นบุตรฟูมินนะคะ ที่ฟุกรับมาจากน้องดิกเนาะ ใช่ ที่เป็นการหั่นครึ่งชิ้นตานะคะ อันนี้น้องนี่ในครึ่งชิ้นนี่ขึ้นมา2ต้นนะคะ แล้วดูนะคะ ใบใหม่คือ ขอบชมพูค่ะ ฟุกลองให้ดูใกล้ๆเนี่ย ขอบชมพู ก้านชมพูอย่างนี้เลยนะ นี่ อันนี้ก็เหมือนกัน นะคะ ก็หลังจากที่ย้ายลงกระถางนะคะ นี่ต้นนี้ค่ะ ขึ้นมิ้นนะคะ อันนี้ขึ้นมิ้นตั้งแต่ชำแล้วนะ ตั้งแต่ที่ฟุกลงย้ายลงกระถางนะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ สำหรับการพัฒนาการของน้องนะ ก็ยังไม่เห็นว่าชะงักนะคะ ก็เติบโตเรื่อยๆค่ะ อีกต้นถัดมาค่ะ ก็คือเสน่ห์จันทร์หน้ากลายนะคะ ที่ฟุกเคยนำเสนอไปทุกคน ตอนนี้เขากลายเป็นจันทร์นาคปกติไปแล้วอะ นี่ฟุกกำลังจะแบบ ฟันธงนะคะว่าหน้ากลายไม่มีอยู่จริงหรือเปล่าอะ เพราะว่าพอฟุกเปลี่ยนวัสดุปลูกเขานะคะ ใบเขาก็เข้มขึ้นเข้มขึ้นนะคะ รวมทั้งใบเก่าที่ฟุกตัดทิ้งไปแล้วด้วยนะ เขาปรับเป็นเข้มขึ้นแล้วก็ กลายเป็นปกติอะ เหมือนคนป่วยกำลังฟื้นคืนชีพกลายเป็น คนปกติอะทุกคน ฟุกก็เลยกำลังคิดว่าโอ้จริงๆแล้วมันคือมันไม่มีกลายจริงๆแบบที่ทุกคนกล่าวไว้นะ ประมาณนั้นนะคะ ส่วนใครที่แบบ เจอว่ามีจันนาคที่มันกลายจริงอะ แบบจะเปลี่ยนวัสดุปลูกเป็นสมบูรณ์แค่ไหนมันก็ยังเป็นลายเป็นกลายอยู่นะ ก็ลองมาแชร์ข้อมูลกันได้นะคะ อันนี้ฟุกก็แบบ อันนี้จากประสบการณ์ของฟุกก่อนนะ <laughs> โอเคค่ะ ไปต้นถัดไปกันค่ะ อัปเดตบุษราคัมกันไปจนหมดแล้วนะคะ ตอนนี้มาที่เสน่ห์จันทร์ป่าด่างกันบ้างนะ อันนี้ก็เป็นน้องจิ๋วหลิวที่ฟุกรับมานะคะ เป็น1ชิ้นตาแต่มี2ต้นขึ้นมานะ ซึ่งตั้งแต่ฟุกรับมาเนี่ยก็ ยังไม่ค่อยฟื้นนะคะ รู้สึกว่าน้องยังชะงักอยู่นะ ฟุกก็พยายามที่จะประคับประคองเขาต่อไปนะคะ ว่าเขาจะเป็นยังไง ลุ้นว่าขอให้รากมานะ ถ้ารากมาเนี่ยโอกาสรอดก็ค่อนข้างสูงนะคะ อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะทุกคน ถัดมาคือน้องเสน่ห์จันทร์ป่าฟูมินต้นนี้นะคะ คือรับมาเนี่ย น้องเขาต้นเล็กมากนะคะ แล้วน้องเขาก็แทงหน่อออกมา รอบต้นคือเยอะมากเลยค่ะเนี่ย 1 2 3 4 อะไรแบบนี้นะคะ แทงต้นเล็กต้นน้อยมารอบตัวเองไปหมดนะคะ ฟุกก็เปลี่ยนวัสดุปลูกแล้วก็อบไว้นะคะ ดูว่าน้องอาจจะรับไหวไหมกับการที่น้องแทงหน่อเต็มตัวไปหมดแบบนี้นะ ถ้าทรงน้องไม่ดีขึ้นเนี่ย ฟุกคงจะต้องแงะหน่อออกนะคะ เพื่อรักษาชีวิต เอาไว้นะคะ นี่ค่ะทุกคน น้องแทงหน่อมาอีกแล้วเนี่ยค่ะทุกคนเห็นไหม คือไม่รู้ว่าอะไรทำให้น้องเขาขยันขนาดนี้นะคะเนี่ย โอเค แต่อย่าฉุดกันเหี่ยวแล้วกันนะ นี่ใบเริ่มเหลืองแล้ว เดี๋ยวฟุกต้องตัดใบล่างๆออกแล้วล่ะค่ะเนี่ย มาต่อกันในโซนจันป่าด่างนะคะ น้องต้นนี้นะ น้องลูกกำพร้าที่ฟุกรับมาก็3ใบเล็กๆนะคะ ตอนนี้ขยับไซส์ขึ้นมา อย่างน่าชื่นใจเหมือนกันนะคะ น้องด่าง ด่างโป๊ะด่างปังทุกใบจริงๆนะคะ แล้วก็แบบใบใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นอย่างเป็นระดับทุกใบเลยนะ ถัดมาก็อันนี้ก็เป็นจันป่าเหมือนกัน แต่ฟุกก็ไม่แน่ใจว่าจันอะไรนะ เขาขายฟุกมันในนาม เสน่ห์จันประกายทอง ซึ่งฟุกว่ามันก็ไม่ใช่เสน่ห์จันประกายทอง หรือเปล่า <laughs> นะคะ แน่นอนไม่ใช่ประกายทองบ้านแน่ๆนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นเสน่ห์จันประกายอะไรแล้วล่ะ แต่ว่าก็สวยดีค่ะ ลายแบบด่างหินอ่อนเนาะ โอเค เฮ้ย มีน้องบุตรเล็กๆหลงมา1ต้น ก็คือต้นนี้นะคะ ที่ ไม่สบายยาวนะคะ ICU ตลอดเวลา ซึ่งก็พยายามจะปั๊มหัวใจกันขึ้นมานะ ไม่รู้จะปั๊มขึ้นหรือเปล่านะคะ หลังจากที่เริ่มเขียวนะ มา2ใบ ก็คือใบนี้กับใบนี้นะ ตอนนี้น้องก็เริ่มเปิดเผือกอีกแล้ว นะคะ เดี๋ยวก็ต้องค่อยๆช่วยเหลือกันไปต่อนะคะ ฟุกยังไม่ได้ลองยกยอดเลยนะเนี่ย คือต้นนี้ก็อายุ หลายเดือนแล้วว่า5เดือนอะตั้งแต่ฟุกเป็นต้นแรกๆเลยนะคะ ที่ฟุกเข้าวงการมานะเนี่ย ถัดมาก็เป็นจันป่าอื่นๆนะคะ สายลุ้นนะคะ พวกนี้เป็นสายลุ้นด่างปลาปลาปลายปลายอะไรแบบนี้ก็เก็บมานะคะ อันนี้เป็นด่างหินอ่อนนะ นี่กำลังแทงใบใหม่นะคะ ใบใหม่แดงๆ นี่ค่ะสายลุ้นนี่ ด่างใบเดียวที่ฟุกรับมานะคะ อยู่กับฟุกก็เขียวเหนียวซับมาตลอดนะคะเนี่ย เขียวเหนียวซับมาตลอด ใบสุดท้ายเนี่ยค่ะทุกคน น้องออกชมพูชมพูแล้วน้องก็แบบเฮ้ยมีด่างอ่ะ เนี่ยทำให้เราแบบ เริ่มมายั่วๆมาอ่อยๆเอาแล้วว่าเฮ้ยให้ความหวังเราว่าเฮ้ยไปถัดไปก็มีลุ้นเนาะว่าน้องอาจจะด่างเยอะขึ้นอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ ถัดมาเป็น จันป่านะคะ อันนี้ด่าง เหมือนกับด่างแล้วก็ฟูด้วยเนาะ เป็นทั้งด่างแล้วก็เป็นทั้งมินนะคะ อันนี้เป็นจันป่าค่ะ อันนี้ก็รับมาจากพี่บอมนะคะ อันนี้จากพี่วิโรจน์ค่ะ เป็นเสน่ห์จันป่าด่างนะคะ เป็นไม้ตอนะคะ อันนี้ฟุกก็ยังไม่ได้แยกนะ รอไปเรื่อยเลยฟุกอะ <laughs> บางทีก็ไม่ค่อยมีเวลาค่ะ ก็เลยแบบ รอก่อน รอก่อนลูกอะไรเงี้ย ทนหน่อยลูก <laughs> ตอนนี้ฟุกเพิ่งอันแพ็คมาเลยนะคะ เนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนวัสดุปลูกเลยเนาะ ก็เสน่ห์จันแดงป่าด่างชมพูนะคะ นี่จะเห็นได้ว่าน้องก็มีความชมพู คือต้นแม่แหละกับต้นพี่ๆเขาคือชมพูมากกว่านี้เยอะนะ ต้นน้องต้นนี้จะออกครีมๆนะคะ แต่ฟุกรอดูว่าถ้าน้องโตกว่านี้เนี่ยจะเปิดออกสีชมพูมากขึ้นหรือเปล่าเนาะ เอาใจช่วยฟุกด้วยนะ <laughs> ค่ะ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ ที่รับมาพร้อมกันเนาะ เสน่ห์จันทร์ดำโบราณ ด่างเหลืองนะต้นนี้ เดี๋ยวฟุกก็ต้องเปลี่ยนวัสดุปลูกเช่นกัน ต้นจิ๋วมากเลยน่ารักแต่ดูแข็งแรงมากเลยนะคะต้นนี้ เสน่ห์จันทร์ป่าเช่นเคยค่ะ ต้นนี้ก็ด่างนะ ด่างแบบ ด่างแปลกๆ ใบหงิกๆดีนะคะ แล้วก็ให้ลูกมาแล้วด้วยนะคะเนี่ย แทงหน่อนะ ฟุกก็ยังไม่เห็นว่าลูกเขาจะด่างหรือเปล่า แต่คิดว่าด่าง เพราะว่าเห็นลายๆที่ใบนะคะเนี่ย เห็นลายๆที่ใบ แต่ว่าฟุกก็หมกๆเขาไว้ก่อน <laughs> ให้ความชื้นเขาไว้ก่อน เพราะว่าฟุกปรับเขาออกมาข้างนอก ฟุกก็กลัวแบบหน่อเขาจะหายไปอะไรเงี้ย เหมือนกับน้องเขาจะแทงหน่อมาอีกนะคะเนี่ย นี่ ขยันแทงมากเลยนะ รู้สึกว่าจันป่าเขาจะแบบ ค่อนข้างให้หน่อง่ายอะค่ะ ใช่นะ จากที่รู้สึก ค่ะ ต้นนี้ก็เป็นจันป่าเช่นกันนะคะ ตอนรับมาก็จะเป็นใบด่างนะ 2 ใบนะคะ ใบด่าง 2 ใบ หลังจากนั้นนะคะ ก็เขียวเหนียวซับมาให้ฟุกตกใจว่าเธอ ทำไมเธอถึงเหนียวซับให้ฉันขนาดนี้นะคะ แต่ใบล่าสุดค่ะ โอ้มาด่างแล้วจ้า ขอให้ด่างไปเรื่อยๆนะลูกนะ ต้นนี้ก็ตอนรับมาเหมือนจะด่างเยอะนะคะ แต่พอมาอยู่กับฟุกก็เริ่มเปิดเขียวเยอะอีกแล้วนะคะเนี่ย ก็ต้องลุ้นต่อนะคะ ว่าเฮ้ยด่างมาให้แม่ชื่นใจสักหน่อยนะ ปลอบใจแม่นะ อย่างเงี้ย โอเค เอาล่ะ ถึงคิวการอัปเดต การที่ฟุกลองวิชาการผ่าตอไปบ้างนะคะ ว่าเป็นยังไง ต้นนี้นะคะ เป็นเสน่ห์จันป่าด่างที่ใบล่างสุดด่างฮาร์ปแค่ใบเดียวก็คือใบนี้ที่เหี่ยวไปแล้วแล้วฟุกตัดทิ้งนะคะ ตอนแรกฟุกยกยอดเนาะ เขาก็แทงหน่อมาเป็นหน่อที่เขียวกระจีนะคะ เป็นหน่อที่เขียวขจีหน่อนี้นี่ ดึงดึงนะคะ แข็งแรงมากนะคะ ฟุกก็เลยทำคลิปในส่วนของการ ผ่าตอนะคะ ซึ่งผ่าตอของเขาเป็นครึ่งหนึ่งนะคะ เพื่อให้ตาของฝั่งที่ด่างเนี่ยแทงนะคะ ก็เป็นอย่างที่เห็นเลยนะคะ ใบแรกที่เปิดมานะคะ เผือกเลยทั้งใบ อีกใบหนึ่งเขียวขจีนะคะ คือแต่ว่าที่ต้นนี่ก็เส้นลายด่างดีอยู่นะเนี่ย ฟุกก็ต้องลุ้นต่อนะคะ ว่าใบถัดๆไปเขาจะเปิดด่างไหมหรือยังไงนะ ค่ะ เราไปดูยอดของต้นนี้กันค่ะ เพราะว่ามีเพื่อนๆถามถึงเนาะว่า เฮ้ยน้องตายไปหรือยัง ทำไมไม่เห็นมาอัพให้เห็นเลยว่าน้องเป็นยังไงบ้างนะคะ ต้นยอดเนาะ เพื่อนอยู่ในถุงที่ฟุกผูกไว้นะ ฟุกก็ไม่ค่อยได้เปิดดูเลยนะ เราไปเปิดพร้อมๆกันวันนี้เลยค่ะ นี่เลย เหี่ยวด้วยอ่ะ ไม่รู้ตายหรือยัง <laughs> นี่ค่ะ ต้นข้างๆอันนี้คือเนื้อเยื่อนะคะ เนื้อเยื่อฟูมินนะคะของฟุกนะ ซึ่งมันก็ต้นเท่านี้มาหลายเดือนแล้วว่า <laughs> ฟุกก็เลยไม่ค่อยได้อัปเดตอะไรให้ใครแล้วค่ะ ฟุกก็น่าจะหมดหวังกับเขาแล้วนะ ฟุกก็อบทิ้งยาวไว้ในนี้เลยนะคะ มาดูยอดของต้นนี้กันดีกว่า ชุบ เป็นยังไงกันบ้างแล้ว คงต้องเทดูนะคะ ว่าน้องยังมีชีวิตดีอยู่ไหมนะ ฟุกเทลงมาแล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้รื้อเลย อยากจะมารื้อพร้อมๆกันกับเพื่อนๆนะคะ ทุกคน ราก ทุกคนคะ ฟุกมีหวังใช่ไหมคะ ว้าว โอ้นี่ค่ะทุกคน น้องแทงรากแล้วก็แทงต้นใหม่ออกมาแล้วด้วยนะคะเนี่ย โอ้เป็นอย่างนี้นี่เอง อันนี้ก็ประสบการณ์ครั้งแรกเลยนะคะ ที่ฟุกยกยอดแล้วแบบโอ้มันเป็นยังไงอย่างเงี้ยนะคะ โอเค เดี๋ยวฟุกขออบน้องแบบนี้ไว้ต่อดีกว่านะคะ เพื่อที่จะแบบ ให้ต้นนี้น้องเขาขึ้นมาสักหน่อยหนึ่งแล้วมีรากแขนงรากฝอยหน่อยนึงนะคะ ค่อยเอาลงดินเนาะ และอีกต้นนะคะก็คือบุตรชมพูนะคะ ต้นนี้นะคะที่ฟุกผ่า ยกยอดนะคะ แล้วยอดเขาก็เน่าไปแล้วด้วยนะคะ แตกหน่อมา3หน่อนะคะ กลางใบออกมา2หน่อนะ ซึ่งก็ เป็นสีขาวค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยโตเลยนะคะ ส่วนด้านที่ฟุกผ่าตอเนี่ยนะคะ ก็ไม่งอกนะ แถมทิ้งใบไปอีกนะคะเนี่ย ไม่งอกหน่อด่างออกมาเลยนะ ฟุกขอซูมด้วย เฮ้ยทุกคน เราเพิ่งมาเห็นพร้อมกันน่ะ ฟุกเศร้าไปแล้วรอบนึงนะคะเนี่ย แต่ว่าตอนนี้ เหมือนฟุกจะมีความหวังอีกครั้งทุกคนเห็นไหมอะ เหมือนน้องเขามีตาหน่ออยู่บนๆเขียวๆอะค่ะ ฟุกจะมีลุ้นไหมเนี่ย ถ้าน้องเขาโผล่มา แล้วอยู่รอดได้นี่ก็ ฟุกก็จะดีใจมากเลยนะ ขอให้เขาเขียวเยอะๆ <laughs> ค่ะ ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ฟุกนะ แล้วก็น้องบุตรด้วย เผื่อเขาจะได้มีชีวิตต่อไปนะคะ บนโลกใบนี้นะเนี่ย โอเค ฟุกก็จะไม่ไปจับเขาเยอะนะ เดี๋ยวเขากระทบกระเทือน <laughs> วันนี้นะคะ ฟุกก็ได้อัปเดตน้องๆบุษราคัม เสน่ห์จันทร์ป่าด่างที่ฟุกสะสมมาตลอดเวลา 6 เดือนนะคะ ทยอยสะสมเข้ามาเนาะว่าการเลี้ยงดูนะคะ พัฒนาการเขาเป็นอย่างไรนะคะ บางต้นก็มีพัฒนาการที่ดีจนชื่นใจ บางต้นก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะคะ ก็เป็นปกติแล้วก็เป็นความสนุกของการเลี้ยงไม้ด่างอย่างหนึ่งนะ ฟุกว่านะ ถ้าเลี้ยงสวยเลี้ยงโต สวยทุกต้น ฟุกว่ามันคงไม่มีราคาขนาดนี้นะคะ ถ้ามันโตง่ายเหมือนพลูด่าง ก็คงจะต้นละ 10 บาท 20 บาทเหมือนกันนะ แต่ฟุกว่าความงามหรือการที่เราจะได้ต้นไม้ที่สวยงาม มันยากเนี่ย มันก็ทำให้เรารู้สึกท้าทายนะ ฟุกว่ามันคือเสน่ห์ของเขานะคะ ทำให้เราได้ลองฝึกเรียนรู้พัฒนาการของเขาด้วยนะคะ แล้วก็ลองการแก้เกมด้วยนะ ประมาณนั้นนะคะ วันนี้ ลาไปก่อนนะคะ กับภาพรวมของน้องๆทั้งหมดของ สวนเล็กๆหลังบ้านของฟุกนะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ติดตามช่องของฟุกไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวถ้าฟุกมี เทคนิคอะไรที่จะมาลองทำนะคะ หรือมีอะไรอัปเดตเนี่ย ฟุกก็จะมาอัปเดตนะคะ ให้ดูให้ชมกันนะคะ ว่าการเลี้ยงน้องๆเนี่ย จากประสบการณ์มือใหม่แบบฟุกเนี่ย มันยากมันง่ายขนาดไหนนะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ใครมีเทคนิคดีๆอย่าลืมแชร์ในคอมเมนต์นะคะ หรือใครนะคะ อยากพูดคุยข้อมูลต่างๆ เป็นมือใหม่เหมือนกัน หรือเพิ่งเข้าวงการอยากได้คำแนะนำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ยินดีมากๆค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ